อาระยะยนตรกิจรถยนต์มือสองคุณภาพดีวันนี้ผมจะพามาชม MITSUBISHI XPANDER Cross 1.5 มาดูรายละเอียดรอบๆคันคร่าวๆกันก่อน เริ่มต้นที่ด้านหน้าครับ กระจังหน้าตกแต่งมาได้สวยหรูหรามากๆ เป็นสีดำเงานะครับ ตัดโครเมียมและตัดกับตัวสีรถนะ ตรงนี้จะออกเป็นรังผึ้งนะ สวยนะครับ ไฟตัวนี้นะครับ จะมีไฟ Daytime Running Light มาให้นะ และที่สำคัญเป็นไฟ LED แบบ Multi Reflector เติมความทันสมัยเข้ากับยุคเข้ากับสมัยใน 2025 นี้นะครับอ่ะมาดูรอบๆคันกัน ตรงกระจกมองข้างนะ ให้ไฟเลี้ยวมาด้วยนะครับ ตกแต่งได้ดีเลย เป็นสีตัวรถตัดกับสีดำด้าน ฝั่งประตูคนจับยังเป็นโครเมียมอยู่นะ ตัวนี้ก็ต้องดูแลรักษาให้ดีหน่อย เป็นรอยขีดข่วนได้ง่ายนะ ก็หาพวกครอบกันรอยนะครับที่เป็นพลาสติกมาครอบไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดรถล็อกรถให้ ตรงแผงประตูดีไซน์ไม่ได้สวยเหมือนกัน ตัดโครเมียม ตัวนี้ก็เป็นดำด้านนะ ตรงเสา ส่วนของด้านท้าย ดีไซน์ไม่ได้ดีเลยนะ จะมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับ ล้อคันนี้ให้มาเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับ ขนาดยางอยู่ที่ 205 55 R17 ถือว่าสวยเลยนะ เป็นแม็กเดิมริ้วรอยไม่มีเหมือนออกห้างป้ายแดงจริงๆทุกคน ดูรอบคันคร่าวๆและดีไซน์โดยรวมของ MITSUBISHI XPANDER Cross 1.5 คันนี้แล้ว ต่อไปมาดูในส่วนของออปชันด้านในกัน เดี๋ยวผมพาไปดูว่าคันนี้ให้ออปชันอะไรมาบ้างและจะจัดเต็มแค่ไหน มันคือมันสวยแล้วมันดูดีมากๆเลยนะ มันเหมือนออกห้างป้ายแดงเลย ภายในครับโคตรสะอาดนะ อย่างกว้างเลย อันนี้คือลองเข้ามานั่งนะ ไม่อึดอัดนะ เป็นรถครอบครัวขนาดกลางที่ถือว่าโอเคนะครับทุกคน อย่างผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถครอบครัวที่ไม่ต้องใหญ่มาก ไม่ใช่แบบพวกสไตล์ Fortuner หรือว่า Pajero นะครับ ผมจะชอบแบบเนี่ยประมาณเนี้ยถือว่าโอเคเลยอ่ะโดยรวมนะครับถือว่าไม่อึดอัดนะ ห้องโดยสารถือว่าดีมากๆ พวงมาลัยให้มาเป็นแบบพวงมาลัย multifunction เป็นแบบ full digital เลยนะ ไม่ใช่แบบอนาล็อกนะครับ ดีไซน์ได้สวยและสปอร์ตมากๆ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ให้จอขนาด 7 นิ้วมานะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะ ตรงนี้ก็มี Push Start มาให้ แล้วก็เป็นปุ่มควบคุมและ control ในส่วนของกระจกมองข้าง อันนี้ปรับได้เลย ขึ้นลงซ้ายขวา 8 ทิศทางนะ มีระบบกันลื่นมาให้ด้วย สามารถเปิดปิดได้ตรงนี้ ส่วนของแผงคอนโซลตรงกลางนะครับ ดีไซน์ไม่ได้หรูหราและสวยมากๆเลยนะดำเงาตัดโครเมียมนะครับ มีจอบอกสถานะของแอร์ด้วยนะ เนี่ยสามารถเพิ่มพัดลมได้ ลดพัดลมได้ แล้วก็เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้ ตรงม่านบังแดดก็มีกระจกมาให้ในฝั่งคนขับนะ ฝั่งของผู้โดยสารด้านซ้ายก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ซีลยังไม่ได้แกะเลยโคตรใหม่ ใหม่มากๆครับ และ Xpander คันนี้นะให้ลำโพงมาทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะ อยู่ตรงประตูนะครับทั้ง 4 บานแล้วก็มีตรงนี้นี่เล็กๆเนี่ยนะครับช่วยเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงได้ดียิ่งขึ้น บอกเลยว่า sound ดีมากๆคันนี้ตรงนี้นะครับให้เป็นช่องขนาดใหญ่มาด้วยนะเนี่ยโคตรลึกเลยดูดิเต็มมือเลยนะเนี่ยสามารถใส่ของใส่อะไรได้นะวางโทรศัพท์ได้นะแล้วก็มีช่อง USB มาให้ตรงนี้นะครับสามารถชาร์จมือถือได้ต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ครับแล้วก็มีช่องกระจายไฟ 12 โวลต์มาให้ตรงนี้ ภายในถือว่าดีไซน์ได้สวยมากๆเบาะนะครับเบาะยังไม่ได้ให้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับปรับมือนะทุกคนอันนี้ก็ถอยหลัง เดินหน้านะฮะ ฟึบ กว้างนะ เอาเพิ่งสังเกตเห็นทุกคนมีแอร์มาด้วยนะครับเนี่ยปรับแอร์ได้นะเห็นนะลมโคตรเย็นเลย ตรงนี้ก็มีช่องชาร์จแบตมาให้นะครับ มี USB 1 ช่องแล้วก็ Type C 1 ช่องนะฮะเนี่ยเบาะตัวนี้สามารถพับได้ด้วยนะ นี่บรรทุกของได้จุกๆครับสำหรับเวลาเดินทางแล้วไม่มีคนนั่งด้านหลังนะ และตรงนี้นะครับมีช่องวางแก้วให้ด้วยออปชั่นครบมากครับครบจริงๆในส่วนของเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับเขายังห่วงเรื่องความปลอดภัยนะ มี belt ตรงนี้มาให้นะครับสายเข็มขัดนิรภัยตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกเส้นหนึ่งใหม่มากๆเลยนะ เหมือนออกห้างป้ายแดงเลยอ่ะมาดูในส่วนฝากระโปรงด้านหลังนะครับเนี่ยมีโช้คมาให้นะครับ ปล่อยแล้วเห็นนะไม่ต้องออกแรงยกนะครับเรียบร้อยนะครับในส่วนของด้านท้ายแล้วก็ออปชั่นภายในนะ ต่อไปมาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้าง มาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับให้มาเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะแรงม้าสูงสุดถึง 105 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดถึง 141 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที พร้อมเกียร์ CVT และยังมีอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ย 16.4 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าใช้ได้นะสำหรับ SUV ไซส์เล็กอย่างนี้รถ 7 ที่นั่งที่สามารถโดยสารคนในครอบครัวได้ถึง 7 คน และที่สำคัญคันนี้นะครับให้มาทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังเบรกได้นิ่มนวลนะครับไม่กลัวหัวทิ่มนะขับทางไกลสบายนุ่มนวลมากๆ ต่อไปมาฟังในส่วนของราคากันบ้าง อยากจะบอกว่าตอนออกห้างป้ายแดงนะครับคันนี้ 900,000 บาทเลยนะ แต่วันนี้ได้รถสวยๆสภาพเหมือนออกห้างป้ายแดง และที่สำคัญไมล์น้อยมากๆ อยู่ที่ 14,000 กิโล ราคาเพียง 639,000 บาท อยากจะบอกว่าประหยัดได้ถึง 300,000 เลยครับไมล์น้อยมากแค่หมื่นต้นๆเอง และที่สำคัญได้สภาพใหม่ๆ เหมือนรถออกห้างป้ายแดงจริงๆ หากสนใจผมจะขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ตลอดเวลา มีฝ่ายขายคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าบอกว่ามาจากคลิปนี้นะ ของแถมและโปรโมชั่นเพียบครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ มองหารถมือ 2 อารยยนตกิจเป็นอีกหนึ่งทางเลือก รถคุณภาพดี ต้องอารยยนตกิจครับ